สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ ล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะฮะที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะฮะดูที่3คู่ในเรื่องมาจาก3ลีกเลยดูคู่แรกอยู่ในบ้านเราก่อนดีกว่าในไทยลีกนะครับในเวลา 18 นาฬิกาตรงนะฮะไปดูพีทีประจวบครับทีมอันดับ15นี้จะเปิดบ้านเจอกับทางแบงคอกยูไนเต็ดทีมรองจ่าฝูงนะครับโดยที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นแบงคอกยูไนเต็ดเอาชนะ2-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมครับประจวบผลงานค่อนข้างดีครับชนะ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะชัยนาทฮอนบิลมา3-1ในบอลถ้วยนะครับส่วนทางแบงคอกยูไนเต็ดชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดเอาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดมา3-0ในบอลถ้วยเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้ประจวบแนวรับจะมีทางอัดนานโอราฮวัชครับตรงกลางประสิทธิ์จันทุมและหน้าเป้าจะเป็นทางวิลเลนโมต้านะครับส่วนทางแบงคอกยูไนเต็ดข้างหลังจะมีทางสุพันธ์ทองสงครับตรงกลางเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสและหน้าเป้าจะเป็นทางณัฐวุฒิสุขสุ่มครับก็ต้องบอกช่วงหลังประจวบทำผลงานได้ดีเหลือเชื่อนะฮะโดยเฉพาะเกมที่บุกไปชนะบุรีรัมย์ได้ต้องบอกว่าเด็ดดวงจริงๆครับส่วนทางแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาแล้วครับช่วงหลังๆเนี่ยผลงานดีขึ้นมามากแล้วคุณภาพผู้เล่นต้องบอกว่าพวกเขาเหนือกว่าทางพีทีประจวบพอสมควรแล้ววันนี้พวกเขากำลังมาด้วยความมั่นใจด้วยนะฮะผมมองว่าพีทีประจวบแม้ว่าผลงานดีในช่วงหลังแต่มองว่าทองวันนี้น่าจะลอกได้แล้วนะฮะไม่น่าจะทานแบงคอกยูไนเต็ดไหวผมมองว่าแบงคอกยูไนเต็ดจะบุกมาชนะพีทีประจวบได้ถึงบ้าน3-1ครับคู่ที่2เราไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลา3ทุ่มตรงนะฮะไปดูเกมที่เทิร์ฟมัวร์กันเบอร์ลี่ครับทีมอันดับ20อันดับบ๊วยนะฮะจะเปิดบ้านเจอทางลิเวอร์พูลทีมรองจ่าฝูงด้วยคนที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นหงแดงลิเวอร์พูลเอาชนะ2-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับเบอร์ลี่เนี่ยชนะ3เสมอ3แพ้2ครับขออภัยครับเกมล่าสุดเสมอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา1-1ครับส่วนทางลิเวอร์พูลชนะ5เกมรวดเลยนะฮะเกมล่าสุดเอาชนะเลสเตอร์สบายๆ2-0ครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับ เบอร์ลี่เนี่ยจากข้างหลังจะเป็นทางเบนมีครับตรงกลางแอชลีย์เวสต์วูดและหน้าเป้าจะเป็นตัวใหม่อย่างทางวูดแบ็คฮอสนะครับส่วนทางลิเวอร์พูล ข้างหลังจะมีทางฟิกิลฟานไดส์ครับตรงกลางหลุยส์ดีอาร์สครับปั้นเกมนะฮะริมเส้นนะฮะแล้วก็วันนี้จะได้โมฮัมเหม็ดซาร่ากลับมาด้วยครับก็ต้องบอกว่าเบอร์ลี่เนี่ยแม้ว่าจะทำได้ดีในเกมล่าสุดแต่ว่าเขาเนี่ยภาพรวมยังดูแย่มากๆนะครับพวกเขาไม่ชนะใครมา11เกมติดๆแล้วนะครับบอกว่าจ่อจะตกชั้นเต็มทีครับส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มกำลังติดลมบนเลยนะฮะแถมเสริมตัวเอาดีอาร์สเข้ามาเนี่ยมาจี๊ดจ๊าดทางริมเส้นได้ดีอีกต่างหากแล้ววันนี้จะได้มาผนึกกำลังกับพวกแข้งที่กลับมาจากแอฟริกันเนชั่นครับโดยอย่างที่บอกครับวันนี้จะมีโมซาร่าด้วยเพราะผมมองว่าเบอร์ลี่ไม่น่าจะทานไหวครับผมมองว่าลิเวอร์พูลกำลังยอดเยี่ยมน่าจะบุกมาชนะเบอร์ลี่ได้สบายๆ2-0ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ กาโชเซอร์อิตาลีกันเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับในเวลา 2:45 ไปดูอตาลันต้าครับทีมอันดับ5วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางยูเวนตุสทีมอันดับ4ครับโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นอตาลันต้าเอาชนะ1-0ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับอตาลันต้าชนะ1เสมอ2แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้ทางฟิออเรนติน่ามา3-2ครับส่วนทางยูเวนตุสเนี่ยชนะ4เสมอ1ครับเกมล่าสุดเอาชนะซัสซัวโลมา2-1ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับอตาลันต้าข้างหลังจะมีทางราฟาเอลโตลอยครับตรงกลางมาเทนเดอรูนและหน้าเป้าจะเป็นทางลุยส์มูเรียลครับส่วนทางยูเวนตุส ข้างหลังก็เจ้าเดิมครับเลโอนาร์โดโบนุชชีครับตรงกลางเดนิสซากาเรีย แล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางดูซานวลาโฮวิช นะครับก็ต้องบอกว่า 2 ตัวหลังเนี่ยเป็นตัวใหม่ทั้งคู่เลยนะฮะก็ต้องบอกอตาลันตาฟอร์มสะดุดตกไปดื้อเลยนะครับไม่ชนะใครมา 4 เกมติดๆแล้ววันนี้แถมยังจะขาดตัวหลักๆ ทั้งในแดนหลังและแดนหน้าต้องมาต้อนรับทีมที่กำลังมั่นใจอย่างทางยูเวนตุสนะฮะกำลังเข้าฝักนะครับหมาลายยูเวนตุสเนี่ย5เกมหลังสะดุดเสมอมิลานแค่เกมเดียวนอกนั้นชนะหมดเลยนะฮะต้องบอกว่าเป็นการเสริมทัพในช่วงหน้าหนาวทำได้ค่อนข้างดีด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมองว่ายูเวนตุสกำลังติดลมบนมั่นใจด้วยนะฮะน่าจะดีต่อไปด้วยการบุกมาชนะอาตาลันตาที่ไม่สมบูรณ์ได้2-1ครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ไทยลีกนะครับพีทีประจวบครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางแบงคอกยูไนเต็ด 1-3 ครับคู่ที่ 2 ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเบอร์ลี่ครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางลิเวอร์พูล 0-2 และคู่สุดท้ายครับอตาลันตาครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางยูเวนตุส1-2ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ เป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานรวมถึงผมด้วยนะฮะ วันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับ ดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดี แล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่กับไซด์ก้อยครับพวกเราครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ